สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่คำชะโนดครับผม พาพี่น้องมาชม สะพาน รอบคำชะโนดครับผมที่เดินทาง จากที่จอดรถ มุ่งหน้าสู่ ศาลเก่าคำชะโนดครับพี่น้อง ครับ จากจุดนี้ก็คือ จาก ลานจอดรถของ นักท่องเที่ยวครับผมรถทัวร์ หรือว่ารถตู้รถปิกอัพรถเก๋งก็จะมาจอดบริเวณนี้ครับผม และเมื่อลงจากที่จอดรถก็มาที่สะพานนี่ครับพี่น้อง แล้วก็มี น้ำล้อมรอบ คำชะโนดครับผม โอบอ้อมเกาะคำชะโนดไว้อยู่พี่น้องครับก็เลยพาพี่น้องมาชมครับผู้อยู่ทางไกลก็สิได้เห็นนำกันเนาะครับผม ครับ ก็ผู้มีโอกาสก็เรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อครับผม มาชมมาเมืองน้ำกันครับผมสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับผม ตอนนี้สะพานก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผม พร้อมกับ ได้เปิด คำชะโนดแล้วครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเปิดแล้วครับพี่น้องครับ เปิดได้สองมือแล้วเนาะพี่น้อง ครับก็เลยพาพี่น้องมาชมอย่างใกล้ชิดครับพี่น้อง มาชมสะพานเดิน เดินเที่ยว ชมวิวอย่างใกล้ชิดเลยครับพี่น้อง ครับ ถือว่า สวยงามครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างไปพุ่นละครับศาลเก่าเนาะพี่น้อง ปลายทางเฮาคือศาลเก่าครับศาลเก่าศาลแก่ครับผม ศาลเก่าคำชะโนดครับผมแต่กี้ก็ ใน ในดงป่า คำชะโนดนี่เข้าบ่ได้เด้พี่น้องครับผม ก็คือศาลเก่าเพิ่นสิกราบสิไหว้อยู่พี่ครับผม พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเดินธุดงค์มาก็สิมาปรากฏ นี่แหละครับตรงศาลเก่านี่ครับผมครับเพราะว่าตะกี้บ่มีผู้ใดย่างเข้าไปได้ครับ ตั้งแต่บ่ทันได้เจริญเนาะ ตั้งแต่สมัยก่อนพุ่นครับผมบ่มีผู้ใดกำกายเข้าไปได้หรอกครับผม เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาแล้วครับ ก็มีสะพานล้อมรอบ ย่างเมือง ป่าคำชะโนดมุ่งหน้าสู่ศาลเก่าครับผม แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีสะพานเข้าไปใน ถึงจุดใจกลางบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในป่าคำชะโนดครับผม ครับก็ถือว่าเป็น มีที่เดียวในโลกครับผมต้นชะโนดนะครับผม มีที่เดียวในโลกคือหม่องนี้ครับผม ครับ ที่เป็นป่าเนาะครับผมแล้วก็ส่วนต้นชะโนดเดียว ก็มีอยู่ครับก็เป็นวัดตรงนั้นครับผมที่พาพี่น้อง ชมครับผม โดยเกิดขึ้นโดยธรรมชาติครับ ปู่ศรีสุโธมยาศรีปทุมมาจัดสรรขึ้นครับผม งามครับพี่น้องมาย่ามใดก็งามงามครับผม นี่แหละครับพี่น้องถึงแล้วได้ศาลเก่าครับ ผมซูมเข้าไปสู่พี่น้องเมืองครับ เดี๋ยว เมืองช่วงระยะไกลแบบนี้แล้ว ผมกับสิพาพี่น้องเข้าไปเมือง ให้ใกล้ๆที่สุดครับผมเท่าที่จะไกลได้ครับผมวันนี้ก็สิเข้าไป ซื้อดอกไม้หมากพลู ครับไปไหว้พ่อปู่แม่ย่าบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเฮาแล้วก็ บริวารพญานาคราช ครับผม เป็นดินแดนนั้นศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้องครับต้อง เชิดชูศรัทธาและก็บูชาครับผม ครับอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ ของบุญผลาอยู่แล้วเนาะครับผม มักครับพี่น้อง หันมาซ้ายนี่ทางนี้นะโอ้ยมักหลายครับผมครับ ก็ได้ถือโอกาสนี้ พาพี่น้องมาเมือง มาชมกัน ครับผม มื้อนี้ก็มีโต๊ะพิธีได้พี่น้องสังเกตบ่มีโต๊ะ พิธีบวงสรวงครับผม ถือว่าเป็นทางการแล้วครับที่ศาลเก่าก็มีพิธีบวงสรวง ก็คิดว่าอลังการพอสมควรครับผมโต๊ะหมู่นี้ ตามประเมินแล้วก็หลายหมื่นบาทครับผม ศาลเก่าคำชะโนดนี่ก็ตั้งอยู่ด้านนอกได้ครับ ติดอยู่กับถนนใหญ่ครับผมถนนดำถนนลาดยางเนาะพี่น้องเนาะครับผมบางท่านมาแล้วก็อาจจะลืมศาลเก่าก็ได้เด้อพี่น้อง อาจจะบ่ได้เข้ามา บ่ได้เลยมาชมศาลเก่าครับพี่น้อง มีศาลเก่าอยู่เด้อคำชะโนดนะครับผมศาลเก่าแก่พี่น้อง มันสิเข้าไปตั้งแต่ทางวัดทางด้านหน้าทางนั้นบ่เห็นศาลเก่าเพิ่นสิเสียดายเด้พี่น้อง ครับถ้านักท่องเที่ยวท่านใด ได้แวะเวียนมาก็อย่าลืมศาลเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยครับผม ศาลดั้งเดิมครับผมศาลเก่าศาลแก่อยู่ทั้งพี่ครับ
น้อยๆไปน้ำอันไหนซ่อนกันไปทันสามคนสี่คน
คะแนนสงสารบ่
เออ อ่ะ จูงจูงมันไปน้ำเลย แต่แล้วก็คอยกับจะคอยว่าประจำอยู่นี่เขาเจ้าบวงสรวงร่ำเนี่ยเขาเขาโอเคนะ
ครับผม
ถือว่าโอเค ติดตามศาลเก่านี่ถือว่าโอเคนะ
ครับบุญผลาสิพาพี่น้องไปงานพิธีบวงสรวงครับพี่น้อง
อารัตนานังธรรมังอารัตนานังสังฆังอารัตนานังเทวา
ครับ โดยพ่อจ้ำชวการ คำชะโนดครับผม
อารัตนานังนาคาอารัตนานังนะมามิวิยาสเกปัฏฐาลปัตเมสขลปิตเยตานาคกาเสนะยปิสโตอายังมหานาโคสิสุโธนาคราชเทียนทิราชสุปโตลูกหลานขออาราธนาบารมีองค์เจ้าปู่เจ้าย่าและโปรดเสด็จออกมารับการสักการะและอนุโมทนาสาธุการให้อนุรันผู้ทำการสละและเมตตาประทานพรชัยให้อนุรันผู้ทำการสละณบัดนี้ด้วยเถิด สาธุอิติปิโสโลกานาถังพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดพระภูจิโรมยาพิปทุมาเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดมหาบารมีเปิดคุ้มมหาสมบัติเปิดความมั่งคั่งเปิดความร่ำรวยเปิดทรัพย์นาคราชทรัพย์ในหินทรัพย์ในดินทรัพย์ในทรายทรัพย์ในน้ำนาคราชแม้แต่ในคนเปิดด้วยพลังมงคลจักรวาลทั่วทั้งสี่ทิศแปดทิศสิบทิศของกองพยนต์เจ้าพลังแห่งชุนประจักษ์รันผู้ทำการสละขอความมั่งคั่งความร่ำรวยความโชคดีมีชัยจงบังเกิดเป็นปาฏิหาริย์ให้กรุณาผู้ทำการสักการะณบัดนี้ด้วยเถิด นะโมสามจบพร้อมกันนะนะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
สีสุโธ
สีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อยังมหานาโค
ยังมหานาโค
อิทธิมันติ
อิทธิมันติ
โชติมันโต
โชติมันโต
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ
มหานาคา
มหานาคา
ปูเชมะ
ปูเชมะ
เมตตัญจา
เมตตัญจาม
หาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคา
ปิโยนาคา
ขันธปริตัง สาธุ
สาธุ
พระภูมิเจ้าที่ พ่อปู่ชิสุโธ
พ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปทุมมา
แม่ย่าศรีปทุมมา
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งการสักการะ
การสักการะ
พร้อมด้วยเครื่องสักการะ
พร้อมด้วยเครื่องสักการะ
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
พวงมาลัยดอกไม้
มาลัยดอกไม้
หมากพลูบุหรี่
หมากพลูบุหรี่
พร้อมองค์บายศรี
พร้อมองค์บายศรี
ขันห้าพร้อมขันแปด
ขันห้าพร้อมขันแปด
พร้อมน้ำแดง
พร้อมด้วยน้ำ
น้ำหวานแดง
น้ำหวานแดง
ขอเจ้าปู่เจ้าย่า ได้โปรดจงรับ
ได้โปรดจง
รับแล้ว
รับแล้ว
โปรดเมตตาประทานพร
เมตตาประทานพร
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภ
เกิดเมตตามหานิยม
เกิดเมตตามหานิยม
เกิดความร่ำรวยโชคดี
เกิดความร่ำรวยโชคดี
การเดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
การเดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ประกอบธุรกิจค้าขาย
ประกอบธุรกิจค้าขาย
ง่ายขายคล่อง
ให้ซื้อง่ายขายคล่อง
ประสบแต่
ประสบแต่
เจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
มีสีสุข
มั่งมีสีสุข
ใจปรารถนา
สมดังใจปรารถนา
ด้วยบารมีเจ้าปู่เจ้าย่าด้วยเถิด
ด้วยบารมีของเจ้าปู่เจ้าย่าด้วยเถิด
ธรรมะอุนะโมพุทธายะพุทโธธรร โมยักโขยะถาพุทโมนาสิสหัสติกมามณีนปรัต เอหิสังกังปิยมโนจจะมหาลาโภปิโยนาคาสุปันนานังหังวันทามิสิโทนาคาเทวรินากีสีปทุมานะมามิหังสิทธิละโปนิรันตังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆโปจิมิเมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปาริตัง
อืม
เชิญด้านนี้ครับกับพวงมาลัยมาให้มาทุบปักด้านนี้ได้อธิษฐานด้านหน้านี้ครับ ด้านนี้ครับอธิษฐานอธิษฐานปักนี้ครับ ปักพวงมาลัย พวงมาลัยให้ได้ตามตามตัวได้พวงมาลัย เราต้องต้องได้ครับ มาหลายคนป่ะล่ะ อ่าได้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  เออ เล่าเล่าจะหลายนั่งล่ำ อ่า ล่ำล่ำ เอาลูกหลายผู้มาด้วยเนี่ย อ่า ยกมาไปผมเล่นให้ ตรงไหนตรงไหนลูก ยกยกมาลูกไปอย่างนั้น
โชคบุญผลาพาโชค
สาธุสาธุนะมามิวิลาสเกปัฏฐา ปัจจเมสกนปิติเกสานาคะราเจนะยติสโตยังมหานาโคชิโทนาคราชเทียนปิราสุปโตลูกหลานขอรัตนาบารมีองค์เจ้าปู่ย่าย่าสุโขเสด็จมาทับองค์ใบสีลูกหลานจะน้อมอัญเชิญไปสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลให้เกิดโชคเกิดลาภเกิดมหาบารมีแก่ชีวิตของลูกหลานแก่ครอบครัวของลูกหลานเมตตามหาลาโภปิโยนาคคันดาปลุตังสาธุสหาเตโตเทเวนโททิปัจจมุอิกวติพุทธมีสาธุสังโตเอวพุทธติสาธุสหาเตโตเทเวนโททิปัจจมุอิกวติพุทธมิโลกเวโทอ่า
เอ่อจะถามว่าหนูมีพานเก่าอยู่บ้านนะคะ
เอาไปลอยน้ำไปลูก
ถ้าถ้าหนูจะเอาพานไปไว้วัดแต่ว่าเอาอันนี้ลอยไปกับน้ำ
ได้ได้ได้ลูกได้ได้เกิดประโยชน์นะได้ได้ได้
ได้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่
บุญผลากับผ้าพี่น้องมาช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะพี่น้องครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม ฝากทั้งช่องในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดถูกใจติดตาม subscribe ให้แน่ครับผมครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ